สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี ยามมื้อเช้าเนาะค่ะมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้าโคกเข้าป่าคือเก่าล่ะค่ะ พาเข้าป่ากับกรรณิกา Channel เนาะค่ะ กับบ่าวสุวิทย์ค่ะ พอละค่ะนี่สองดอก ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ขอบคุณพัน subscribe นะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กรรณิกา Channel เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะ ไปไปเบิ่งนำกันค่ะว่าเฮาสิหมานบ่เนาะค่ะมื้อนี้สิได้หลายปานใดค่ะ ไปค่ะ ไปลุ้นนำกันค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสองดอกแรกแหกมานของเฮาค่ะ โอ้ย
ครับ มาเขาโคกเขาปลาคือเก่าครับ จากเมื่อวานก็มากับได้กระตาหนึ่ง
ถ้าเบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใดคนก็หลาย
สิเป็นจะไดคนกระหลายบาน มาสายครับมื้อนี้มาสายมาเจ็ดโมง
ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ
ใส่หยัง
นี่บ่าวสุวิทย์เพิ่นก็พ้อไข่ค่ะ สงสัยสิเป็นไข่เห็ดระโงกขาว แม่นแท้ใหญ่ปาน แกะเบิ่งแกะหัว
ขาว
อืมหมานแล้วค่ะ เห็ดน้ำหมากแดงค่ะพี่น้อง ตุ้มเห็ดไข่เขียวค่ะ ตุ้มเห็ดไข่เขียวค่ะ
จอดติดเลยฮะ
เห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายค่ะ ไข่เขียวดอกบานค่ะ โอ้ยเหลือตาเขาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง ผึ้งเขา เห็ดทานค่ะพี่น้องดอกใหญ่ใหญ่อะ โอ้ย เบิ่งค่ะ ดอกใหญ่กับดอกกระเดี่ย พี่ค่ะ เห็ดทานใหญ่พี่น้องโอ้ย นี่แต่ดอกใหญ่ หนึ่งจิ้มน้ำพริกกระแสบด้วยค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ด พี่น้องเฮ็ดลังแหล่ค่ะ ดอกงามๆกำลังขึ้นไหม เฮ็ดน้ำหมากแดงค่ะพี่น้อง สองดอกโอ้สามดอกคุณค่ะ สวยๆเลยค่ะ หมากแดงค่ะพี่น้อง โอ้ย ดอกเด่นๆค่ะดอกอันนี้ เห็ดขาวดินค่ะพี่น้อง หรือเห็ดขาวแป้ง โอ้ยมื้อนี้สิคือบ่ดอกนี้พี่น้องเอ้ยโคตรหลายแฮง เห็ดขาวแป้งอีกค่ะพี่น้อง อีกดอกนึงค่ะ โอ้ยเล็มเห็ดมื้อนี้เล็มเห็ดเล็มเห็ดเห็ดกอค่ะพี่น้อง เท่าค่ะ เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวโอ้ยว่าแต่สิบ่ได้พอ คนหลายเอาโพด
เก็บไปเรื่อยๆ
โอ้ยขา
ตาดีบ่
ขาหมดจ่อ มีตุ้มหนึ่งค่ะพี่น้อง
เลือกเก็บบ่ได้ตอนนี้
เฮ็ดหยังนั่น
เฮ็ดผึ่งขาลาย อืม
ดอกกำลังขึ้นใหม่งามอยู่ดอก
ดอกนึง
เฮ็ดก็หายากเนาะมื้อนี้โอ้ยคนก็หลาย ข้าวแป้งค่ะพี่น้อง โอ้ยเล่มไปเรื่อยๆค่ะ เฮ็ดไข่เขียวค่ะพี่น้อง โอ้ย ว่าแต่สิบ่มีให้ได้เก็บ นี่ค่ะ เฮ็ดไข่อีกดอกนึงค่ะพี่น้อง ดอกหน่อยๆโอ้ยหาเล่มเลาะเล่มเด่นเขาค่ะ อาดพี่น้องนางเอกค่ะ โอ้ยว่าแต่สิบ่พอดอกงาม อืม งามๆเลยค่ะ เฮ็ดกอค่ะพี่น้อง ข้าวแป้งดอกงามๆค่ะ ดอกนึงค่ะ ไม่ไข่เขียวค่ะพี่น้อง โอ้มีสองตุ่มตัวนี้ แดงค่ะ นี่ก็หาเก็บเห็ดดินแหละค่ะ เห็ดไข่น้อยค่ะที่สิเห็นเพราะว่า คนเพิ่นเขามาหลายไหมค่ะ อันนี้ก็ ก็เริ่ม เศร้าออกแน่แล้ววะ น้องตุ้มเห็ดไข่ขาวค่ะ โอ้ยสองตุ่ม นี่สองตุ่มใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ โอ้ยตัวนี้ในต้นไม้ ออกจะได้หรอบัดนี้ นี่ค่ะ ไข่เขียวค่ะพี่น้อง ดอกบานค่ะ เสียงคนกระเอิ่นกันสันสันสันๆอยู่ค่ะ เห็ดไข่ เขียวดอกหน่อยค่ะพี่น้อง โอ้ยขามุนมาละ อีกดอกนึงค่ะ ดอกน้อยๆดอก
เฮ็ดจั่งใด
เห็ดไข่ดอกหน่อย ย่องเห็ดปวกค่ะ เห็ดปวกจิก ออกดอกเดียว โอ้ย ยังเฮ้ย
ปวกจิก
เห็นหมองละดอกก็ยังดีเด้ ดอกบักงามมัน
งามอยู่
มาเห็ดปวกดอกงามๆนี่
ได้ปะครับ
พอได้แกงอยู่จ้ะ
บ่
เฮ็ดยัง
เห็ดปวก
เห็ดปวก
โอ้เฮ็ดบวก
หมานบ่มาแต่เช้าบ่
ผมมัน มาวาง หกโมง
อืม
อืม เอามันสิยำ
ทานพี่น้อง โอ้ยเอาหมดละมื้อนี้ คนหลายโพด ตัวนี้เบื่อ
เอากล่อง
ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ <laughs> ว้าพี่น้องเบิ่งมีแต่ดอกใหญ่ๆ
เอาหมดเลยมื้อนี้ บ่เว้น
ขามันยังอันนี้อยู่บ่ล่ะมันเฒ่าแล้วติ
บ่ ไป
หุ่นดอกหนึง <laughs> สามดอกค่ะ โอ้ยหักแล้ววะนี่ มื้อนี้กินของดำพี่น้องเอ๋ย นี่ค่ะ แค่แค่เขียวค่ะพี่น้อง สองดอก เอ้ยว่าแม่นสิบ่พอเด่นเบิ่น เฮ็ดเผิงพี่น้อง ถูกต้องค่ะ หายป่าค่ะพี่น้อง ถอยทับก่อน ไปตั้งหลักใหม่ก่อนค่ะ คนหลายแห้งเฮ็ดกับบ่ค่อยเห็นปานใดค่ะ ได้ซ้ำนี่แหละค่ะมื้อนี้ <laughs> ไปไป
ไปเดี๋ยวมันติดสวย
โอ้ยพี่น้องเฮ็ดปวกตาดเอาตัวบ้าชีวิตงัด ขาดบ่อู้ขาดเบิ่ง
อุ้ย ขาด
เฮ็ดไหม <laughs> เอาตัวมันเอาตัวมันขาดออกก็ได้
เอาเอาได้อยู่ได้อยู่
เอาตัวมันบ่ขาดกับดอกมันตั้งไว้ตัว
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยดอกบักใหญ่เลยเนาะยาขาบักยางยาวเอาต่อกันเบิ่ง
อืม
อืม
ไล่หนึ่งก็ไปตัดไม้เผาถ่านบาดนี้ผู้หนึ่งก็ถ่ายกล้องมาคือกันย่านบาดนี้เลี้ยวแต่ตายเต็ม
โอ้ยข่อยไปเห็นหัก เบิ่งโอ้ ดอกบักใหญ่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้เด้นี่เพิ่นว่า
ก่อนสิฮอดรถค่ะพี่น้องมาเรื่อยๆในตามทางค่ะ ตูมเห็ดไข่เขียวค่ะ ตูมงามๆเลยค่ะ แต่ห่างค่ะเพราะว่าพ่อคนหลาย เอ้ยก็สิพอแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย หายากค่ะค่ะ นี่ค่ะ ตูมนึงค่ะ โอ้ยตูมน้อยๆกำลังแสบแล้วค่ะนี่ เอกของงานเขาค่ะพี่น้อง โอ้ยพวงพ่อดอกยางสวยเลยค่ะนี่ สวยสวยพอจังสีอีกหลายๆแค่นี้ค่ะ น้องให้เขาแปลงดอกงามๆค่ะ อีกสองดอกค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวอีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกนี้บ้านงามๆเลยค่ะ โอ้ย หายากค่ะเห็ดมื้อนี้เพื่อสิพอแต่ละดอก คนก็หลายหลาย ผู้แน่ก็ว่ามันหยังแต่ตีสองพุ่นโอ้ยผู้มาหลังสิเอาหยังเนาะ นี่ค่ะ ตุ่มเห็ดไข่ค่ะไอเห็ดไข่เขียวค่ะ ตูมงามๆเลยพี่น้อง แต่ค่ะพี่น้อง โอ้ยสอง สองดอกค่ะ
หนึ่งสองเลย
ไข่เขียวค่ะ
นี่มาพี่มาพี่ นี่อีกนี่อีก
ใส่เดี๋ยว ดอกกำลังงาม
พูดอีกดอกหนึ่งเด้อ
ตัวนี้เกือบเท่า <laughs> ขี้เถ้าค่ะพี่น้อง หายากเลยเนาะคนหลาย นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดไข่เขียวดอกสวยๆเลยค่ะ เอาบาฟิลิปเก็บ แน่ ได้ไหมบ้าง อือเก็บ ผลไม้ป่าพี่น้อง สวยๆงามๆค่ะ ไหน
อืม เห็นบ่ ใช่ล่ะ
ก็นั่นดิ ตู่มันได้ก็เหยียบใหม่ หับทับว่าโอ้ย
น้ำนี่นี่คือเป็นลมอยู่
แต่มองนั่งดีเนาะ โอ้ย
นวดแนว
เฮ็ดหยัง
เจ็บตัว
ไหนเบิ่ง อืม โอ้งามอยู่ห่างๆบ่ค่อยเห็นปานใด เครื่องตดค่ะพี่น้อง หมู่หนึ่ง สามสี่ดอกค่ะ โอ้ยพอได้เล่มได้เก็บเป๊ะแล้วค่ะ นี่ก็เมื่อยล้าละว่าสิอวยกลับแล้วล่ะค่ะนี่ หาเห็ดบ่พอบ่ค่อยเห็น เห็ดตดดอกใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้ยปวก
ก็เสียบอยู่เด้อแม่เฒ่าเอาเก็บไปแม่เฒ่าเด้อนี่
ปวกยะ ปวก
บวกน้ำ
เห็ดไข่ขาวพี่น้อง อยู่ในทางยางเลยค่ะเพราะมีไฟสังเกตเห็น <laughs> สวยๆเลยค่ะ โอ้หิน ดอกบักอย่างงามมัน สรุปเห็ดของเฮามื้อนี้ค่ะพี่น้อง เต็มตาคือเก่าค่ะ <laughs> ว่าแต่แม่นสิบ่เต็มเห็ดหายากยากค่ะย่างไปทางใดก็พ้อแต่คน
เห็ดร่วม
มื้อนี้ส่วนหลายก็เป็นเห็ดรวมค่ะเห็ดเขาไข่ก็สิบ่ค่อยได้เห็นปานใดเนาะค่ะ
ส่วนก็สิร่วม
ค่ะก็ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องแป้งกรรณิกา Channel กับบ่าวสุวิทย์เนาะค่ะ จังใดก็ขอบคุณอีกเทื่อนึงเนาะค่ะสำหรับพันซับค่ะ เป็นอีกก้าวหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วค่ะ มื้อแลงเราจะไปฉลองพันซับกันค่ะ
เสียงอาจจะรบกวนแน่นะครับน้อยนะครับรถมันดิ้นเลย
รถขนดินแลนผ่านพี่น้องเสียงดังดัง พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ